อีกไหมครับ
ไม่เอาไม่เอา
ครับ9921เท่าไหร่ครับหมอ
สบู่ครับสบู่
ได้ครับมาเลยครับมาเลย
สวัสดีนะ
77อะไรครับ
พี่อยู่ในตู้กันเหรอนะ
หัวทองครับหัวทองสบู่อยู่ที่หัวทอง
คุณหมอเป่าอะไรนะครับ
โอเคครับ
ใครเอาสบู่ครับ
451 4
กระสุนไหมครับลุง กระสุนไหมครับลุง
อย่าเธอน้องอย่าร้องดิน้องโดนอุ้มเองน้อง
ลุงเอากระสุนไหม
เจ็บมากเลยนะ อยู่ในตู้นานเกินไปแล้วนะย้ายตู้ก่อนได้ไหมนะเสียงเขาดังเลยนะหมอนะเอ้ย ไอเดี๋ยวพี่จุกยา
ผมยกมืออยู่
คุณหมอได้อะไรคุณหมอ
931ครับ931
หมอเปิดประตูหน่อยครับจะย้ายตู้ครับหมอเปิดประตูหน่อยครับ
โทรศัพท์ครับโทรศัพท์
ใครเอาอะไรอีก
เปิดประตูหน่อยหมอ
ไม่ได้ป่ะ451
วิ่งไปได้ครับไม่มีอะไรครับแค่วิ่งไปครับ
เราครับ
ไม่โดนหมอย้ายตู้เฉย
ไปได้หมอมันไปได้
มันไปได้โอ้หมอ
มีใครอะไรอีกไหม
มันไม่โดนหมอฟังผมดิผมทำบ่อยนะครับ โอ้ย หมอวะ
ป้า เอาอยู่เปล่า
ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วไม่เปลี่ยนอยู่แล้วชิล
อีกไหมครับ
กลับมาแล้วพี่
โอเคเนิร์ด
ส่งพี่เป๊ปไปเอ๋อแทน
โอเค
หลอกให้มันเข้าไปชุบแล้วผมก็อยู่
แจ็คไม่เอาบัตรแล้วเหรอแจ็คหยิบบัตรแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ไอ้เฮียจุกไอ้เฮียจุก มึงอยู่ไหน ฮะมึงอยู่ไหนไอ้เฮียจุก ฮะมึงไปนอนตายหาตายโหงที่ไหนไอ้สัตว์หมา
ตู้นู้นนะตู้นู้น
เอาอยู่ตู้นู้นนะ ไอ้เฮียจุก มึงอยู่ไหนฮะไอ้สัตว์
เออเพื่อน
ฮะกูบอกกูได้ข่าวว่าเมื่อคืนมึงโดนสวดเละเลยเหรอฮะ
แล้วหมอเป็นไรนะทำไมนอนอย่างเงี้ยนะ
ง่วงนอนครับหมอง่วงนอนมาก
โอ้ย
ใครด่ามึงมึงบอกกู
เบี่ยงมาเท่าเต็มกระบาล
เออไม่มีใครด่ากูเพื่อนมันด่ากูไม่ได้หรอกเพื่อน
เฮียทำเพื่อนกูงอมไอ้เฮีย
ด่ากูไม่ได้เพื่อนกูไม่ได้งอมไอ้เหี้ยกูเข้าเมืองมาริบิเดียวอ่ะเขารับกูแล้วก็เอากูส่งตรงกูไปเลเบลเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยเขาตึงอ่ะหอยเขาตึงอ่ะพี่ เย่เด้อ เย่เด้อเขาตึงอ่ะพี่หอยเขาตึงอ่ะหอยลุมเลยพี่ลุมเลยโอ้ยเย่เด้อ เย่เด้อเขาตึงอ่ะหอยเอาละครับผมมาดูครับด้วยปัญญาอ่อนที่ทำนะ เย่เด้อเขาตึงอ่ะดูดิเถอะไอ้นาเน่าตึงเหลือเกินนะมึงไงไอ้นาเน่าตึงจัดเลยไอ้นาเน่า
จัดวันเทเข้ามาเลย
เย่เด้อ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  เชโดเขาตึงอ่ะหอยพี่ตึงอ่ะพี่หอย เขาตึงอ่ะพี่สับ โอ้เขาตึงอ่ะหอยปาดพี่ผมอ่ะหอย
มันมาจากไหนวะ มันมาจากไหนวะ มันมาจากไหนวะ
โอ้ยเขาตึงอ่ะหอยมาแล้วเป็นเตาเป็นพาวระทับพักพวกเลยอ่ะหอยน่ากลัวน่ากลัวโอ้ยโอ้นี่วิ่งมาแล้วน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัวจังเลย
ไม่ขับรถมาจอดรถมันบั๊กก็ดีทั้งนั้นอ่ะ
ตึงนะพี่หอย พี่ตรงนะตึงนะพี่เนาะ
ใช่ไหมรถมันบั๊ก
ป่าดหอยแบบเอ้ย
ก็โอนี้เขาขึ้นชื่อว่าปีศาจ FiveM นะ
เมื่อกี้มันเดินมาที่ศพเราไงแล้วรถมันหายไปไอ้ตัวมันหายไป
ที่หลบที่หนีไม่มีที่หนีแล้วจ้าหลบหนีไม่มีแล้วจ้า
จะรู้จักนะครับปีศาจ FiveM โอนี้
พี่พูดเลย
ได้เลยครับชุบได้เลยนะชุบได้เลยนะ
พี่สอง
คือเมื่อกี้ผมไม่เห็นรถเขาครับเขาขึ้นรถหนีไปแล้วอ่ะคือรถเขาบั๊กครับคุณหมอ
ครับได้ครับได้ครับผมขออนุญาตใส่บิลนะ
ได้เลยครับผม
อนุญาตใส่บิลนะคะ
ตู้นี้ ไม่เนาะ
มึงเห็นมันว่ายเนิร์ดเมื่อกี้
อ่ะไม่เห็นฮะ
มันลงมาแทงกูเลยใช่ปะ
เนิร์ดกำลังอยู่บนท้องฟ้าเลยครับ
อ๋อโอเค
ใส่รถบัคอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้ครับ
โอเคครับโอเคเสร็จแล้วครับ
อ๋อใส่บิลแล้วเนาะ
ใส่แล้วครับใส่แล้วเชิญเลยเชิญเลย
ไอ้มันมาไงวะ
จากไหนอ่ะ
มันมาไงวะ
มันมาจากไหนอ่ะ
รถบัสเหรอมารถบัส
เนี่ยกูเห็นมันยืนอยู่ตรงศพกูแล้วมันก็หายไปอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะกูไม่เห็น
พี่แจ๊คพี่ชาลีเรียกพี่
เออได้
มาไงวะ
แจ็ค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 
มันมีมา
ไอ้คนเล่าไอ้คนเล่าคนไหนนะไอ้คนที่เล่าเมื่อกี้ไอ้บางคนเล่าแจ็คฟังหน่อยแจ็คอยู่เนี่ย
เอ้ยแยกคนที่เล่ามาตู้นี้ก็ได้เดี๋ยวได้คนที่เล่ามาตู้นี้ก็ได้
ไปเล่าให้แจ็คฟังหน่อย
มันมาไงวะเออ
หมอแยก
ได้
เพราะว่าอยู่ผมคิดว่ามันวิ่งมา
ไอ้คนที่เล่าคนไหนนะ
จัดการให้ครับเดี๋ยวจัดการให้โอเคครับ
คนยกมือไว้ยกมือใครจะเล่ายกมือไว้
ไอ้คน
กระทืบมาหน่อยนะ
ให้มัน
สวัสดีนะ
ให้มันใส่ก่อนสัก4 ตัว 5 ตัวให้มันแบบ
ใส่ไปเลยนะไอ้ควายไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยควายไอ้คุยมึงไอ้ขยะไอ้เหี้ยควายไอ้ตัวโง่ทำอะไรไอ้คุยอะไรไอ้เหี้ยโชว์ลำคุยมึงไอ้ปัญญาอ่อนโชว์ลำคุยอะไรไอ้กากไอ้เด็กเหี้ยกากก็กากไอ้เหี้ยขยะฟอร์คุยมึงไอ้เหี้ยอาสมาดอกมึงไอ้เด็กเหี้ยกูตบหัวที่มึงเลยไอ้ต่อไอ้เด็กเหี้ยหน้าเน่าเหี้ยก็ต่อทับตำตัวมาปีนึงไอ้เหี้ยก็ต่อได้ปะไอ้เหี้ยแกมอนเทนเหี้ยก็ต่อเหี้ยทำตัวเสือทำตัวควายได้ก็ต่อถ้ากูตบหัวที่มึงก็ต่อไอ้เด็กเหี้ยหัวเกียร์ในควายกูถีบหน้ามึงเหี้ยหัวเธอไอ้เหี้ยขยะก็ได้ปะอ่ะมึงมีอะไรเดียวก็ต่อเหี้ยขยะมึงแอคกูทำคุยก็ต่อเหี้ยเป็นไอ้เหี้ยบอลเทนคุยแก๊งบอลเทนเหี้ยขยะแก๊งตัวไอ้เด็กเหี้ยกูตบหน้ามึงครับไอ้เด็กเหี้ยแก๊งกระจอกไอ้เหี้ยขยะไอ้คุยมึงเหี้ยขยะมึงดูกูด่าฟรีนะให้กระจอกมึงดูกูด่าฟงด่าฟรีนะให้เด็กเหี้ยเหี้ยหน้าเน่าคุยดูเอาคุยลูกหัวมึงครับไอ้เด็กเหี้ยหนูดูกูตบหัวฟรีนะให้เด็กหัวเกย์ไอ้เด็กเหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยขยะ
โง่
ขยะทำอะไรพวกกูได้วะไอ้เหี้ยเสี่ยวกระจอกไอ้เหี้ยชั้นต่ำเหี้ยกระจอกไม่มีอะไรฝีมือเหี้ยกระจอกไม่มีฝีมือเลยลูกมึงเหี้ยขยะไอ้คุยมึงไอ้เหี้ยเสี่ยวเหี้ยขยะ
คุยอะไร
ขยะชั้นต่ำเหี้ยผู้ทุเรศ
คุยอะไร
ไอ้พวกโง่ไอ้ควายไอ้ควายมึงทำความถือไม้นะมึงไอ้เด็กขี้หัวเกลียนมึงตบหัวมึงไอ้เหี้ยหัวเม่งไอ้สัตว์ไอ้เด็กขี้กระจอกทำควายมึงไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยไอ้ซีตัวน้อยให้เด็กขี้จะตีสนิทพวกกูไอ้เหี้ยขยะให้แบบวัดไอ้เด็กกระจอกเขาจะเอามึงไว้ไอ้เหี้ยกระจอกเหี้ยหน้าเน่าเหี้ยหมาวะไอ้เด็กเหี้ยกูตบหัวเกลียนมึงไอ้เด็กเหี้ยควายไอ้เหี้ยหน้าสิวไอ้เด็กเหี้ยบอกว่าตีรูปหน้ามึงอ่ะมึงอยากมีสิบเบิร์ดเอาเงี้ยพวกตีบีบหน้ามึงไอ้ควาย
เหี้ยกูหมดไอ้สัตว์
ควาย
คุยฝีมือก็ไม่มีเหี้ยเอาอะไรมาสู้กูวะชีวิตพวกมึงอะ กระจอกไอ้เหี้ย เอามีอาการด้วยเหรอมึงไอ้สัตว์ไม่กูได้ไอ้เหี้ยกระจอก
ยาการผมเองพี่มันปล้นผมไป
ไอ้เหี้ยเสี่ยว
แต่มันใช้ไม่ได้อ่ะปล้นตำรวจมาตั้งแต่รอบนู่น
กระจอกไอ้เหี้ยทำคุยกูได้วะจุ๊บจานเพียงเดี๋ยวกูจุ๊บเองแป๊บนึง
กระจอกไอ้ควาย
ตอบไหมครับ
มันจะมากระทืบคนอื่นเขาแต่โง่เองไอ้เหี้ยควายมึงวัดอะไรพวกกูได้ไปกระจอกที่ป่ะ
เรียกไอ้เนิร์ดเรียกหมอชุบไอ้เนิร์ดเรียกหมอชุบชุบพวกเรา
กระจอกไอ้ควายมึงมาสลายตัวมาเอาพวกกูใบเสี่ยวไอ้สัตว์กูจะกดตัวมึงให้จมไอ้เด็กเหี้ยแหลมมึงไอ้เหี้ยกระจอกควายแหลมมันเดียวคือตูดมึงไอ้เหี้ยตูดมึงแหลมไอ้เด็กเหี้ยหนูกระทืบหน้ามึงไอ้สัตว์เหี้ยคานเลยไอ้เด็กเหี้ยคานเลยกระทืบหน้ามึงไอ้เหี้ยฟันหล่อไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควายไอ้หน้าเน่าไอ้เด็กเหี้ยหัดเอานิ้วโป้งตีนะบีบสิวตัวเองนะไอ้เด็กเหี้ยเดี๋ยวกูทืบหน้าไอ้ควายหน้าผากนกมือปลายเนี่ยปลายชะโดไอ้เด็กเหี้ยตาหมอไอ้เด็กเหี้ยควายไอ้เหี้ยตาหมอตายเพราะปากดูจะกระทืบหน้ามึงไอ้ใส่ไอ้เด็กเหี้ยเออไอ้สัตว์
รถใครวะเนี่ยไอ้เอาโทรศัพท์ไปเลยน้องน้องเอาโทรศัพท์ไปเลยดิ
เนี่ยควายเลยเด็กเหี้ยมาให้พวกกูด่าฟรีควายโง่โง่
ควายยี่
ไอ้นี่ทำควายมึงไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายมึงไอ้คัสมาดิไอ้แกงคัสมา
มึงไอ้เหี้ย เอ้าทำอะไรกูได้อ่ะทำอะไรกูไม่ได้นะ แบบเนี้ยมาไม่เยอะทำอะไรกูไม่ได้นะน้อง ทำอะไรกูไม่ได้นะไอ้เหี้ยขนาดนี้ทำอะไรกูไม่ได้นะเว้ยถ้ามาไม่เยอะไอ้สัตว์เอาโดนอีโมเอ้าตาย